สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็จะมาอยู่กับช่วงแกะกล่องหนังแผ่นนะก็เป็นช่วง ที่ผมสั่งของมานะฮะ อันนี้เป็นแผ่น DVD แน่นอนนะนี่ผมจำได้เลย แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเรื่องอะไรนะวันนี้ก็มีอยู่2กล่องนะฮะช่วงนี้ผมสั่งมา ว่ามาดูกันนะว่าผมสั่งอะไรมาบ้างนะเป็นหนังเรื่องอะไรนะครับมาดูที่กล่องแรกกันเลยนะครับ กล่องแรกนะฮะสภาพมาแบบว่า แน่นๆเลยนะครับ แน่นๆเลยอันนี้ น่าจะมาจากแม่ค้าเจ้าประจำผมนะ เจ้านี้ก็ชอบเอาหนังมา ประมูลนะฮะเสนอราคาในกลุ่มนะครับ มาดูกันซิว่าใช่ไหมนะฮะนี่เขา แพ็คมาแบบนี้นี่ผมจำได้เลยนะ เจ้านี้นี่ผมซื้อกับเขาปล่อยนะซื้อมานานมากเลยนะ ต้องบอกว่าได้หนังดีๆมาก็ หลายเรื่องนะครับ เขา เหมือนกับว่าเขาเป็นประมาณว่ายังไงอะ เหมือนกับว่าเขารับซื้อนะผมเดาๆนะว่าเขาเหมือนกับเป็นคนที่ รับซื้อหนังนะครับ รับซื้อหนังมือสองอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เอามา ปล่อยประมูลอะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้นี่นะครับเป็น2เรื่องนะที่ผมประมูลมานะครับ ประมูลแบบเสนอราคานะอันนี้ ก็คือ เรื่องแรกนะเป็น หนังนะครับแนว thriller นะครับแนว thriller เนี่ย Along Came a Spider นะ ฝ่าแผ่นนรกซ้อนนรกอันนี้ผมเคย มีแล้วนะครับเรื่องนี้ผมบอกว่าเคยมีเมื่อนานมาแล้วนะเรื่องนี้ เป็นแผ่น DVD นะ เป็นหนังแนว thriller นะครับ อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักนะเพราะว่าหนังมัน ค่อนข้างที่จะนานหลายปีประมาณ20ปีได้แล้วมั้งเรื่องนี้ผมAlong Came a Spider มันเป็นหนังภาคต่อจริงๆมันเป็นหนังภาคต่อคือตัวละครเรื่องนี้มันแสดงโดยมอร์แกนฟรีแมนนะเขาเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่า อะไรเอ่ยผมจำไม่ได้แล้ว แอรอนอเล็กครอสนะฮะนี่เป็นอเล็กครอสนะครับก็คือ เป็นตัวละครคือหนังมันไม่ได้มีในเรื่องต่อกันหรอกแต่ว่ามันเป็นตัวละครนะฮะ ที่พบกับเหตุการณ์ใหม่นะในภาคแรกอ่ะมันมีชื่อเรื่องว่า Kiss the Girl นะครับฉายประมาณปียุคประมาณยุค 90 เนอะอันนี้มัน เรื่องนี้มันประมาณปี 2001 นะ ภาคแรกเนี่ยผมหา DVD ไม่ได้นะครับแต่ภาคเนี้ยผมเคยมีแล้วผมขายแผ่นทิ้งไป ผมเห็นผมก็เลยแบบ ซื้อกลับมาดูอีกรอบนะเพราะว่าผมชอบหนังสไตล์แบบนี้นะแล้วก็ หนังแบบนี้ทุกวันนี้มันหาไม่ได้นะ คือเนื้อเรื่องแบบนี้มันไม่ค่อยเห็นในหนังโรงแล้ว ส่วนมากมันจะไปอยู่ในพวกซีรีส์ซะมากกว่านะแนวแบบ thriller นะ ไอตอนนี้มันก็เป็นแนวแบบ จั ลักพาตัวนะฮะลักพาตัวภาคแรกนี่ก็เป็น คล้ายๆกันนะภาคแรกก็เป็นแบบพวกลักพาตัวเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะแต่อันนี้ก็เป็น เนื้อเรื่องเป็นลักพาตัวผมดูแล้วผมชอบนะอันนี้ผมว่ามันหนังมันสนุกดีนะครับดาราก็ มีดาราโอเคนะนอกจากมอร์แกนฟรีแมนก็จะมี โมนิก้าพอตเตอร์ที่เป็นนางเอก Con Air นะครับแล้วก็ ไมเคิลวินคอตนะฮะ นี่นะครับเป็นผลงานกำกับของผู้กำกับลีทามาโฮรินะคนนี้เขาทำ หนังดังๆอีกเรื่องหนึ่งก็เป็น เจมส์บอนด์007 Die Another Day นะครับเนี่ยแล้วก็มีเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จนะครับผมเห็น มันทำเงินอยู่พอสมควรนะครับ นี่นะอันนี้ก็เป็นแผ่น ด้านในนะครับเป็น ลิขสิทธิ์ของ United นะครับ Catalyst นะไปเรื่องแรก ผ่านไปแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นหนังที่ผม โอ้โหเรื่องนี้ผมบอกแล้วว่า ผมอยากจะดูมานานมากแล้วนะครับตั้งแต่ยุคสมัยที่เป็น VCD นะครับแต่ก็ ยังไม่เคยได้ดูสักทีนะแล้วก็ในยุคที่เป็นยุคของ DVD เนี่ยผมว่าจะซื้อนะครับก็ยังไม่ได้ซื้อสักทีนะครับจน เวลามันล่วงเลยผ่านไปนานมากๆนะจนวันนี้ผม ได้เป็นเจ้าของนะสำหรับหนังเก่านะครับเป็นหนัง คลาสสิกนะฮะแนวแบบ แหกคุกเนาะ เรื่อง ปาปียองนะครับปาปียองนี่ โหเรื่องนี้เป็นหนังเก่าคลาสสิกนะอันนี้มันประมาณปี มันออกฉายประมาณปียุค90ไอ้ยุค 90 ประมาณยุค 1970 นะผมจำปีที่แน่นอนไม่ได้นะครับ หนังนะฮะนำแสดงโดยดาราระดับแบบบิ๊กในยุคนั้นเลยก็คือ สตีฟแมคควีนนะครับนี่สตีฟแมคควีนคนนี้เลยนะฮะ อันนี้ถ้าเป็น คนที่ชอบดูหนังเก่าๆนะต้องเคยเห็นเขาบ้างนะเพราะว่า มีผลงานดังๆหลายเรื่องนะครับ มีทั้งบุลลิตสิงห์มือปราบนะฮะหนัง แอคชั่นตำรวจนะครับแล้วก็มีThe Great Escape นะฮะหนังที่เป็นหนังแหกคุก ในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะฮะอันนี้ผมยก ตัวอย่างนะผมจำไม่ได้ทั้งหมดนะแต่ผมบอกแล้วว่าคนนี้เป็นดาราเก่าคลาสสิกคนหนึ่งนะแล้วก็อีกคนนึงก็คือ ดัสตินฮอฟแมนนะฮะดัสตินฮอฟแมนนี่ก็เป็นดารา รุ่นเก่าอีกคนนึงฮะมีผลงานมากมายนะอย่างพวก Rain Man เนาะ แล้วก็ อะไรวะ Outbreak อะไรแบบนี้นะฮะหนังอุ้ยคนนี้เขามีหนังผลงานเยอะนะหลังๆอาจจะ ไม่เห็นหน้าเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากด้วยอายุที่มากขึ้นนั่นเองนะฮะ นี่นะครับปกหลังเป็น ไทยนะตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ CVD ด้วยนะฮะบอกให้เลยนี่ ความที่เด็ดของที่ผมได้มาคือเป็นลิขสิทธิ์ของ CVD นะครับแล้ว เป็นแผ่นเวอร์ชั่นที่ มีเสียงไทยนะครับของ CVD นะฮะ โอ้บอกว่า ปกมันสวยด้วยนะ ตัวผู้กำกับนะฮะนี่เป็นผู้กำกับ แฟรงคลิน เจ แชฟเนอร์นี่ อันนี้ก็เป็นผู้กำกับ ผู้กำกับเก่าๆอีกคนหนึ่งกันนะในยุคนั้นนะในยุค 60 70 นะ ผมจำผลงานที่แน่นอนของผู้กำกับท่านนี้ไม่ได้นะ แต่คุ้นๆว่า กำกับเรื่องอะไรนะแพททันหรือเปล่านะผมจำไม่ได้ละไอ้หนังสงคราม ที่เป็นนายพลแพททันอันนี้ผมขออภัยนะถ้าเกิดผมมั่วนะฮะนี่ แฟรงคลินเจแชฟเนอร์เดี๋ยวดูที่ข้างหลังมันบอกไหม ไม่บอกเลยว่าเคยกำกับเรื่องอะไรมา แฟรงคลินเจแชฟเนอร์นะครับ ไม่แน่ใจว่ากำกับ หนังเรื่องอะไรบ้างนะอันนี้ผมอาจจะมองนี่เป็นกล่องสวมนะ ตัวกล่องด้านนอกเขาก็ทำได้สวยดีนะครับนี่ อันนี้เผื่อใครคิดถึงโลโก้ของ CVD นะครับนี่ เสียดายนะที่เขา ไม่ได้ทำ พวก DVD ต่อนะครับคือทำแค่ช่วงต้นๆเท่านั้นนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า CVD ผมมองว่า เป็นอีกค่ายนึงที่ทำหนังแผ่น มาได้โอเคนะในเรื่องของทั้งคุณภาพแผ่นแล้วก็ พวกอะไรอะ artwork ปกอะไรเนี้ยถือว่าสวยนะแต่ตอนหลังก็มันก็แยกมาเป็น Catalyst บ้างเป็น MVD บ้างอะไรแบบนี้นะฮะจะว่ากันไปนะ อันนี้คือกล่องด้านในนะครับเหมือนกับด้านนอก นี่มีคูปองชิงโชคด้วยนะครับนี่ จะไปชิงโชคที่ไหนกันนะ ตอนนี้ นี่นะครับตัวแผ่นมีเสียงไทยซับไทยนะครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะดูนะผมบอกเลยผมดองมาเยอะมากนะฮะ ตั้งแต่ผม ต้นปีมาเนี่ยผมเปิดหนังแผ่นนะฮะ เปิดแบบหนังแผ่นเนี่ยเอาแผ่นใส่เครื่องเนี่ย ดู ได้ไม่ถึงไม่กี่เรื่องเลยนะผมนับเรื่องได้เลย ไม่ถึง5เรื่องอะ3ด้วยอะส่วนมากจะดูสตรีมมิ่งกันหมดนะฮะ แต่ช่วงเนี้ยผมพูดตรงว่าผมมีวิธีแล้ว ผมกำลังจะปล่อยให้สตรีมมิ่งหลายๆอันที่ผมสมัครไว้มันหมด คือพยายามจะใจแข็งเลย พยายามจะใจแข็งเลยต่อให้มันมีหนังที่น่าสนใจแค่ไหนนะผมก็จะไม่ดูนะแล้วก็ฉันจะหลบ spoil นะครับ แล้วก็ผมจะไล่ดูหนังที่ผมดองไว้เนี่ย หนังแผ่นที่ผมมารีวิวแกะกล่องแบบเนี้ย ผมจะมาไล่ดูให้มันแบบเยอะที่สุดนะฮะอย่างน้อยๆนะครับวันหยุดเนี่ยอยากจะได้สักวันละเรื่องนะครับ คิดถึงเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนผมดูวันหนึ่งนี่ หลายเรื่องมากนะครับไม่ต่ำกว่า3นะฮะวันหยุด 3 4ด้วยนะครับบางที5เลยนะครับทั้งดูหนังทั้งเล่นเกมนะแต่ทุกวันนี้นี่ กลายเป็นว่าแบบเราดองมันไว้อย่างเดียวเลย มีความสุขกับการดองซะอย่างนั้นนะครับมา อีกเซตหนึ่งนะฮะอีกบล็อกหนึ่งอีกกล่องหนึ่งนะฮะ ผมก็นี่เลยนะครับเป็นหนังที่ผม ประมูลแบบเสนอราคามาเหมือนกันนะฮะ กับพ่อค้าอีกหนึ่งเจ้านะอันนี้ผมไม่เคยประมูลกับเขาเลยนะ เป็นครั้งแรกแล้วก็ราคาได้มาราคาดีมากๆนะครับ บอกตรงว่าอันนี้เป็นหนังเฉินหลงทั้งสองเรื่องนะผมอะโตมากับหนังเฉินหลงเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับสมัยก่อนเนี่ย ผมดูหนังเฉินหลงทางทีวีเยอะมากนะฮะ เพราะว่าช่อง7ชอบเอามาฉายนะครับเป็นหนังดัง ช่วงวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเช้าวันเสาร์อาทิตย์อ่ะหลังละครจากวงจบ มันก็จะมีหนังเฉินหลงนะที่เป็นพวก ใหญ่ฟัดโลกอะไรแบบนี้มาฉายนะผมก็ดูนะฮะแล้วก็ มันมีอยู่ครั้งนึงผมจำได้น่าจะเป็นช่วงตอนที่ผมอยู่ป.หรืออยู่ม.ต้นเนี่ยที่ เป็นช่วงที่ ปิดเทอมเป็นช่วงปิดเทอมมันนึกนานไปหน่อยนะเป็นช่วงปิดเทอม ช่อง7เนี่ยเขาจะเอาหนังเฉินหลงมาฉายนะเป็นผมจำชื่อช่วงมันไม่ได้นะแต่มันจะมาฉายประมาณ 8:30 ถึง 9 โมงเนี่ยประมาณวันธรรมดาเนี่ยประมาณ จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยมันจะหนังเฉินหลงมาฉายนะครับ ฉายช่วงปิดเทอมอ่ะฉายเกือบทุกวันนะเกือบทุกวันเนี่ยอย่างน้อยๆสัปดาห์นึงต้องมี 2-3 เรื่อง แต่จะเป็นหนังที่เก่าเก่าแบบในยุคประมาณ 80 หรือ 90 พวกเอไกวาบ้าง พวกวิ่งสู้ฟัดเก่าๆอะไรแบบนี้ผมดูหมดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยช่อง7เอามาฉายผมก็ดูหมดเลยนะแล้วทำให้แบบผมเกิดความผูกพันจากที่เมื่อก่อนอ่ะผม ไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยแบบสนใจหนังเฉินหลงเท่าไหร่นะฮะ แต่พอได้ดูไปเรื่อยมันเหมือนเกิดความซึมซับผมกลายเป็นคนแบบเฮ้ย ชอบดูหนังเฉินหลงไปเลยนะครับ แล้วผมมาคิดดูอีกทีก็ เฮ้ยบ้านเราเนี่ยผมเนี่ยในคอลเลกชันสะสมหนังเนี่ย ผมแทบไม่มีหนังเฉินหลงเลยนะฮะมีแค่2เรื่องก็คือ Rush Hour ภาคแรกกับ Rush Hour ภาค2ผมเลยคิดว่าเฮ้ย พอดีเห็นมีคนเข้ามา เอามาปล่อยประมูลนะฮะเสนอราคาผมก็เลย จัดมาเนี่ยจริงๆอยากได้ภาคแรกด้วยแต่ว่า มันก็ว่าเขา ไม่มีหรือว่าผมประมูลไม่ทันก็ไม่รู้นะครับผมได้มาแค่สองภาคนี้นะครับเป็น วิ่งสู้ฟัดภาค2นะฮะ Police Story 2 กับวิ่งสู้ฟัด3 Police Story 3นะฮะ อันนี้บอกเลยว่า โอ้ ผมเพิ่งรู้นะว่ามีจางม่านอี้เล่นด้วยนะครับ ในภาค2แล้วก็ภาค3มีมิเชลโยมาร่วมแสดงด้วยนะ อันนี้น่าสนใจนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าในเรื่องมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ แต่ผมมั่นใจเลยว่าผมต้องเคยดูแล้วนะฮะ นี่ผู้กำกับโอ้แจ็คกี้ชานกำกับเองด้วยเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะว่าเฉินหลงแก กำกับเองนะภาคนี้ อันนี้มันปีไหนวะเนี่ย มันมีบอกปีไหม1993เหรอถ้าตามนี้อาจจะใช่นะตัวหนังมี เสียงไทยซับไทยครบถ้วนนะฮะ ผมเดาว่าเสียงไทยน่าจะเป็น เป็นอะไรอะ พันธมิตรนะอันนี้ผมเดานะฮะ หรืออาจจะเป็นอินซีก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ นี่อยากดูนะอันนี้แฟนผมเป็นคนชอบดูหนังเฉินหลงด้วยนะอันนี้ผมประมูล ได้มาเรื่องละ50 บาทนะสำหรับวิ่งสู้ฟัดเนี่ยอันนี้ถือว่าคุ้มนะฮะนี่ คุ้ม ส่วน ไอ้เรื่องนี้ปาปิยองเนี่ยเหมือนผมจะประมูลมาได้ในราคา 100น่าจะ100นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Along Came a Spider อันนี้ได้มาประมาณ50 บาทนะครับรวมทั้งหมดนี้ก็ประมาณ100 200 250 บาทนะถือว่าโอ้โห ได้มา4เรื่องนะครับอันนี้ผมบอกว่าคุ้มนะฮะ หลอตนี้นะครับจริงๆผมมี อีกนะแต่ว่าผมแกะกล่องไปแล้ว ก็มีที่ผมเสนอราคามานะอีกเรื่องนึงก็มีเป็นเรื่องนี้นะ There's Something About Mary นะครับจริงๆผมเคยดูเรื่องนี้ช่อง7เอามาฉายนะครับแล้วว่ามัน สนุกมากนะมันตลกนะฮะแล้วก็ อันนี้เป็นฉบับของ CVD นะครับเป็นมือหนึ่งด้วยนะครับนี่ สติกเกอร์ CVD ผมก็อันนี้ประมูลมาประมาณ150นะครับ อันนี้ผมอยากได้นะเพราะว่า มันเป็นของ CVD แล้วก็มีเสียงไทย ด้วยนะฮะอันนี้ผมเดาว่าเสียงไทยน่าจะเป็นเสียงของ CVD นะครับ อันนี้ผมชอบนะเสียงทีมภาคของ CVD แล้วก็อีกเรื่องนึงนะที่ผมแบบโอ้โหผมว่าอลังการมากเลยก็คือ DVD Box Set นะฮะเป็น The Wizard of Oz นะฮะพ่อมดแห่งออสนะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่า คลาสสิกในยุค ภาคแรกอันนี้มันยุคอะไรผมจำไม่ได้แล้ว ผมอ่านก่อน1939นะครับต้นฉบับมาเลยนะ อันนี้บอกแล้วว่า คลาสสิกมากนะครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมจะทำรีวิวแยกต่างหากนะ อันนี้ได้มา เสนอราคากับแม่ค้าเจ้าประจำได้มาไม่แพงนะบอกให้ ประมาณ180หรือเปล่านะผมบอกเลยว่า แม่งโคตรคุ้มอ่ะคือ แม่ค้าเจ้าเนี้ยที่ผมบอกว่าผมประมูลเขาบ่อยบางทีนะเขาจะมี ของแรๆมาเลยนะฮะแล้วแบบ ยังไงอ่ะมันมีเยอะอ่ะของแรๆมีเยอะมากนะครับในหนึ่งโพสต์ของเขาอ่ะ แล้วเราต้องแบบแล้วเขาจะปิด เวลาพร้อมกันหมดเลยไม่ว่าจะ ราคาเท่าไหร่เนี่ยแม่ค้าคนนี้เขาจะปิดพร้อมกันหมดเลยคือเวลาประมาณเที่ยงตรงอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็ต้องแบ่งใจเราว่าแบบ ชั่งใจว่าเราจะเลือกจะเอาประมูลเรื่องไหนให้แบบเราอยากได้มากที่สุดอะเพราะว่า บางทีเราไปใส่ราคาโพสต์นั้นโพสต์นี้สุดท้ายโดนตัดหน้าไม่ได้เลยนะ เราต้องเฝ้าประมาณโพสต์ คอมเมนต์สักคอมเมนต์หนึ่งอะเราต้องเฝ้าอะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมมองว่ามันอลังการมากๆนะฮะดูความหนาของ บล็อกนะฮะเดี๋ยวผมมา รีวิวแยกให้ต่างหากนะครับก็สำหรับ คลิปนี้ถ้าการแกะกล่องหนังแผ่นนะช่วงสั่งอะไรมาบ้างนะครับก็เอาไว้ เท่านี้แล้วกันนะก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับผม